น้องคะมาเบิงแนวโน้มราคามันสำปะหลังปี หกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ หกสิบเก้า กันนะคะ แนวโน้มตอนนี้ราคามันสำปะหลังล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาอำเภอน้ำยืนอยู่ที่ สองบาทห้าสิบสตางค์ค่ะพี่น้อง เปอร์เซ็นต์แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันสำปะหลังของไทยเฮานี่น่าเป็นห่วง ตามข่าวรายงานมาว่า ประเทศจีนเป็นประเทศที่รับซื้อมันไทยเฮาอันดับหนึ่งของโลก เมื่อก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ หกสิบเจ็ด เนาะ ราคามันสำปะหลัง สามบาท สี่บาท อุ้ย เกษตรกรยิ้มม่วนเลย แต่ว่าณตอนนี้ ประเทศจีนเพิ่นมีโรงงานผลิตเอทานอลจากถ่านหิน เออ เพิ่นก็มีของเพิ่นเอง แล้วก็เพิ่นรับซื้อของ ของที่มันถูกกว่าเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ผลิตข้าวโพดได้นำ ประเทศเพิ่นก็มีการผลิตข้าวโพด มีการปลูกมันสำปะหลังได้ เพิ่นก็เลยหยุดการรับซื้อจากประเทศไทย ที่นี่ประเทศไทยของเราเจอวิกฤตแบบรุนแรงเลยบัดทีนี้ ราคามันสำปะหลังบ่ บ่ถึงสองบาท ประชาชนอยู่บ่ได้เด้พี่น้องบัดนี้ ก็เลยมีการหาตลาดใหม่ รัฐบาลก็ไปหาตลาดใหม่อยู่ที่ประเทศซาอุดีอาระเบียบัดทีนี้ บ่ฮู้ว่าผลออกมาจะเป็นแบบใดน้อพี่น้อง ติดตามรับชมผลงานของเราต่อไปนะคะ จะอัปเดตให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันถึงสถานการณ์ราคามันสำปะหลัง สำหรับราคาข้าวโพดตอนนี้ก็แย่คือกัน ชาวไร่ชาวนาของเราจักสิไปพึ่งพาผู้ใดบัดทีนี้ เรียกร้องตามที่ออกข่าวมา ประชาชนชุมนุมกันนะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ชุมนุมกันที่จังหวัดศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ว่าให้รับซื้อข้าวโพดอยู่ที่ราคาเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ประชาชนขอส่ำนี้ สรุปแล้ว โรงงาน โรงงานของอาหารสัตว์บ่เว้านำ เจ้าสัวบ่เว้านำเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเราขายได้ราคาเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ราคาข้าวโพดเนาะ โรงงานก็สิซื้ออยู่ประมาณเก้าบาทแปดสิบสตางค์ ทีนี้โรงงานบอกว่ามันแพงโพดว่าซั่น มันแพงโพดก็เลย ก็เลยคิดว่าจะ จะให้รัฐบาลเนี่ยทบทวนใหม่เพิ่นว่า ตามข่าวรายงานมาแบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีความรู้สึกว่าเกษตรกรของเราตอนนี้แย่มากๆเลย ในระหว่างที่ประเทศนอกเขาปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าวโพดได้ไร่ละสามตันสี่ตันแบบนี้นะข้าวโพดตามข่าวรายงานแบบนี้นะ แต่ว่าบ้านเราปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้แค่ไร่ละสองตันเท่านั้น มันสำปะหลังของเราคือกัน มันสำปะหลังไทยเรานี่สูงสุดได้แค่ไร่ละสามตันสี่ตันนะพี่น้อง มันสำปะหลังได้แค่นี้แล้วก็เจอวิกฤตราคาแบบนี้ยิ่งหนักกันไปเลยนะคะ จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็ได้ปิด ปิดการรับซื้อ ปิดการนำเข้าจากกัมพูชา เพิ่นก็ปิดเฉพาะชายแดนล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ปิด เพิ่นบ่ได้ปิดทุกทุกที่ บางที่เพิ่นก็เปิดเป็นจุดเป็นจุดอยู่ เพิ่นจะปิดหม้อง หม้องหนึ่งก็ไปเปิดอีกหม้องหนึ่งแบบนี้นะ มันก็เลยทำให้ก็ได้รับ เอ่อ ส่ำว่า ส่ำว่าบ่ปิดคือเก่านะคะ ไม่ได้ปิดการนำซื้อจากกัมพูชาเลย ถ้าทำแบบนี้นะคะ เราก็ต่อสู้กันไปเนาะ เกษตรกรของเราเป็นหนี้เป็นสิน ชาวไร่มันสำปะหลัง ไร่มันข้าวโพด บ่รู้ว่าสิปลูกหยังดี ก็ต้องปลูกคือเก่า เพราะว่าอาชีพของเราก็ได้แต่วิงวอนรัฐบาลให้ช่วยเหลือ ให้ช่วยเหลือชาวไร่ ขอมาแค่นี้แหละพี่น้อง ราคามันสำปะหลังขอแค่ไม่ต่ำกว่าสามบาท ก็คือพอใจแล้ว ถึงแม้ว่าได้กำไรน้อยก็ยังดีกว่าขายบาทกว่าๆเนาะพี่น้อง เพื่อที่จะกระตุ้นให้มีกินมีใช้แหน่จักหน่อย อาชีพเกษตรกรของเรานี่เป็นอาชีพที่ตากแดดตากลม หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน สู้กับราคา สู้กับต้นทุน สู้กับราคาปุ๋ย สู้กับราคายา สู้กับค่าแรงงาน จ้างเขามาฉีดกำจัดวัชพืช จ้างเขามาปลูก สู้กับหลายๆอย่าง ผลสรุปแล้วบ่เหลือหยังค่ะพี่น้อง บ่เหลือหยังเลย เกษตรกรของเรา อ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ